เบนซ์ เรซซิ่งโพสต์อีกแล้วค่ะทำเอาดราม่าไม่น้อยเลยสำหรับหนุ่มเบนซ์ เรซซิ่งได้ออกมาโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ข้าพเจ้าทราบมาเป็นอย่างดี ก่อนที่ข้าพเจ้าจะกระทำการโพสต์เรื่องดังกล่าวว่า เรื่องราวมันจะต้องถูกบิดเบือนไปในทิศทางทำนองที่ว่าทำไมไม่ทักไปกินข้าว หรือทำไมไม่ทักไปเคาท์ดาวน์หรือทำไมไม่ทักไปขอคืน ไม่งั้นผมคงไม่เลือกที่จะเก็บเงียบมาถึง 3 เดือนได้เจตนารมณ์ที่ข้าพเจ้าต้องการจะสื่อให้ได้ทราบโดยทั่วกันนั่นก็คือ ผู้ใดที่มีสื่ออยู่ในมือควรมีจรรยาบรรณและควรพูดในสิ่งที่เป็นความจริง โดยมิให้ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ในส่วนของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าเลือกที่จะอยู่เงียบและโดนสังคมด่าทออย่างรุนแรงมาโดยตลอด ข้าพเจ้าไม่ต้องการที่จะสร้างสถานการณ์ใดๆ ข้าพเจ้าแค่คนธรรมดาตัวเล็กๆคนหนึ่ง ไม่มีปากมีเสียง ไม่มีสื่อ เพียงแค่ต้องการแสดงข้อเท็จจริง ถึงเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นว่า มันมิได้เป็นไปตามที่ให้ได้สัมภาษณ์เอาไว้ หากแต่ในสิ่งที่ท่านล้วนพูดออกมานั้น เมื่อท่านได้พูดจบลงไปแล้ว ท่านอาจมิได้คิดอะไร แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่ท่านพูดออกไปนั้น มันส่งผลกระทบมาที่ทางข้าพเจ้าโดยตรงทั้งสิ้น ดังนั้นหากคุณยังมีจรรยาบรรณและสามัญสำนึก ได้โปรดชี้แจงให้ข้าพเจ้าได้ทราบถึงบทสัมภาษณ์ดังกล่าวว่า สิ่งที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ออกไปนั้นถูกต้องหรือไม่ และมีข้อเท็จจริงอย่างไรด้วยความเคารพ ทางด้านนับซึ่งเป็นหลานสาวของแพทก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเรดอ่านหนังสือออกคงเสียใจแย่เลย โดยที่เบนก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ถ้าจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ ยังมีอีกเยอะผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว งานนี้ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปละค่ะว่าสำหรับเรื่องราวของทั้งคู่นั้นจะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ